มีแสงไฟเลย โอ้ อะไร หนูจะร้องหาอะไร ฟฟี่ จริงคิดถึง อุ้ยแมวน่ารัก ในที่สุดก็เห็นพี่ฟรีนไลฟ์ <laughs> เพิ่ง เพิ่ง เพิ่งว่าง ว่างก็อยากไลฟ์อยู่ ก็มันมีอะไรให้ทำเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ฟัฟฟี่ทำอะไรอยู่คะ ฟัฟฟี่เล่นตุ๊กตาค่ะ ก็กือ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  เอ๊ะ อายุ อ๋อ น้องฟรีนปิดกล้องแล้วหลังจากนี้จะได้พัก <laughs> จริงเหรอคะ เราจะได้พักกันจริงๆเหรอคะ เรามีนี่ไงคุณปิ่น แล้วก็ อะไรเยอะแยะ เหนื่อยไหมคะคนเก่งนิดหน่อยค่ะ มันมีหลายอย่างต้องแบบ ต้องคิด ต้อง แครี่ แต่ก็สนุกดีได้ทำอะไรหลายๆอย่าง คิดถึงเหมือนกันค่ะ เสียงฟี่วิ่ง <laughs> ฟาฟี่ ดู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 เขาวิ่งมาเขาวิ่งมาฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล ชิดดาวเหรอ ชิดดาว ก็อยากอยากอยากเล่น ขึ้นมาไหมคะ เนี่ยขึ้นมาไหมลูก อ่ะ แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน ฟิน อะจุ๊บ อะจุ๊บ อืม อืม อ่ะ พี่ขึ้นมา โอ้ย หยุด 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 หยุดเลีย หยุดเลียไม่เอาไม่เอาไม่เอาชมวิว ชมวิว ชมวิว อืมเลอะเทอะเละเทะไปหมด กินไม่ได้นะฟี่ ทำไมอ่ะ
แม่ไม่เห็นเคยฟีแต่ตัวนี้เลย
ใส่แล้ว เคยใส่แล้ว ใส่ตอนบวงสรวง น่าก็ใส่ดิ สวยนะ ใส่ได้ปะล่ะ แน่นเหรอ
นี่ได้กัด ได้
ไม่กัด พี่ไม่กัด พี่มา คือจุ๊บจุ๊บจุ๊บ no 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 but no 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 พี่อะ สวัสดีพี่พี่กันค่ะ อืม อืม ครับ ครับ รู้แล้วว่ารักแต่หยุดเลีย พี่หยุด stop good boy เก่งมาก เก่งมากจริงๆ ตัวนี้ อุ้ย อ๋อ เอาไปลงไปเล่น ลงไปเล่นพี่หมูไป อึ๊ชึบ อึ๊ชึบ อืม ให้ชึบ พี่ฟีนอะไรนะ พี่ฟีนตัดผมตัดผมใหม่หรือเปล่าคะ ใช่ค่ะ ตัดผมแบบตัด ตัดที่มันเสียเสียออกไปเฉยๆ เวียนหัวค่ะ ขอโทษค่ะ แค่อยากจะขอเก็บ ไว้ที่ ต้องเพิ่มเติม มันเป็นเรื่องราวที่ไม่เปลี่ยนไป แสนนานเท่าไรจะเก็บและทิ้งเรื่องดีๆไว้ จะขอเก็บ ไว้ ที่ ไม่ต้อง มันไม่มี continue อะไรแล้วไงทุกคนก็เลยตัดผมได้ ไม่ต้องเพิ่มเติม กี่โมงอะ ปิดกล้องแล้วพี่ฟินสวยเป็นไงบ้างคะพี่ฟีน
พี่ใส่กับกระโปรงตัวเมื่อกี้ได้ไหม
ก็ใส่ได้แม่แต่ว่า ไม่ไม่ร้อนเหรอคะ หนูว่ามันร้อนไปหน่อยหมายถึงกระโปรงมันก็เป็นไหมพรมไอ้เสื้อมันก็เป็นไหมพรมมันร้อนอะ นี่สไตลิสต์น้องฟีน จัดชุดให้คุณแม่ อืมจะพูดถึงอะไรนะเมื่อกี้ อ๋อกอง ถ่ายกันเร็วมากเหมือนแบบ มันถูกวางแผนมาทุกอย่างแล้วแล้วก็เป็นไปตามแบบ เบรกดาวน์เป็นไปตาม schedule ที่วางไว้เลยแล้วก็ทุกคนมืออาชีพ มากมากค่ะ สนุกมากคืออยากไปกองทุกวัน <laughs> ก็ ตอนนี้ตอนนี้เดี๋ยวมีอันนี้ไงปิ่นภักดิ์ดูคุณปิ่นไปก่อนนะคะ วันอาทิตย์ อี พี นี้ก็ มันจะเข้มข้นเรื่อยๆแล้วก็ สนุก เรื่อยๆทุก อี พี อยู่แล้ว <laughs> ไรเดอร์ฟินพูดอะไรไม่ได้เยอะเดี๋ยวต้องรอแบบทาง Official ประกาศอีกทีนึงแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันอีกที แต่กองสนุกมากแล้วก็หนังก็ต้องสนุกมากแน่ๆอืม ขอวิธีมีชีวิตรอดจาก อี พี ห้า มีชีวิตรอดอยู่แล้ว อี พี ห้า เดี๋ยวค่อยมาขอวิธีเอาชีวิตรอด ใหม่ใน อี พี หก คุณปิ่นเป็นไงบ้างคะทุกคนไหน feedback ให้ฟังหน่อย Love you Freen Love you all Love you most ค่ะ พี่ฟรีนคะ Can you speak English a little bit นะคะ Speak ได้นิดหน่อย คุณปิ่นอ้อยคว่ำไม่ไหว อ้อย อ้อย อ้อยคือ คือ คืออ้อย อ้อยคือสิ่งที่เราคิดหรือเปล่า อาจจะใช่ อืม น่าจะเข้าใจอย่างนั้น ก็อ้อยคว่ำ <laughs> ฉันคิดว่า อ้อยคว่ำ อ้อยคว่ำ หวานเนาะ อ้อย เปลี่ยนจากไม้โทเป็นไม้อื่น ถูกปะ เข้าใจถูกปะ พี่ฟรีน how many times did you have to take on French kiss scene? I forgot. อืม ไม่รู้เลยอะ I think take two or three take I think so มั้ง <laughs> Maybe. พี่ฟรีน พี่ฟรีนยินดีเรื่องบ้านด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะทุกคน ก็เอ้ยเรื่องบ้านเดี๋ยวเราค่อยอัปเดตเป็นกิจลักษณะในวันที่แบบมันพร้อมทุกอย่างแล้วเดี๋ยวค่อยแบบมา congratulation together อีกที โอเคไหม ตอนนี้มันยังแบบต้องผ่านหลายๆ process มาก เพราะว่าฟรีนก็เป็นคน perfectionist นิดนึงแบบแบบอยากให้มันทุกอย่างเป๊ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามา celebrate ด้วยกัน เป็นคนที่เหมือนจะไม่วางแผนใช้ชีวิตไปวันๆมาก แต่ก็ก็ต้องวางแผน ก็วางแผน ใช่ <laughs> ได้ยังแม่สรุป บางอยู่นะ
อ่ะวางไปอีก
เอาดูดูลองดูดีๆ
แม่รู้แล้ว
ต้องใส่ต้องใส่ข้างในสีดำเท่านั้นอะ เธอลองใส่ดูก่อน เธอลองแนบเนื้อดูก่อน มันอาจจะ
เหมือนแม่เคยใส่ไปแล้ว
หรอ หนูกับแม่ก็คือตู้เสื้อผ้าเดียวกัน
ใส่เดียวกัน
จริง อี พี ห้าคุณปิ่นหนีไปเคลียร์ใจกับตัวเองนานไหมคะ อืม อี พี ห้ามันแบบ หนูว่าคุณปิ่นเขารู้ใจตัวเอง แบบแล้ว เพราะว่ามันจะมีเหตุการณ์ที่แบบ ทำให้เขาคิดถึง คิดถึงมากๆอะไรอย่างเงี้ย feel feel นั้น ก็เป็นกำลังใจให้ทั้งคุณปิ่นและอนินเลย ใน อี พี ห้า นะคะ <laughs> ไว้ฟัฟฟี่ ฟัฟฟี่ Are you there? นี่ <laughs> วิ่งมาละได้ยินเสียงอ๋อ เล่นกล้วยเหรอคะ เล่นกล้วยอยู่ค่ะพี่บี้ พี่เล่นกล้วย ไหนไหนมันมีขอดู ขอดู ขอดูกล้วยให้พี่พี่ดูกล้วย นี่กล้วย กล้วยฟัฟฟี่ค่ะ ขาหายไปแล้วสองอัน แล้วก็อันที่สามและอันที่สี่ก็กำลังจะเตรียมหายไปเหมือนกัน <laughs> เอาฟัฟฟี่ sit sit get เก่งมาก good boy เก่งมาก คอย one two three go go good job เก่งมาก <laughs>
อร่อยเหรอพี่หิวแล้วมั้ง
อีกสิบห้านาทีค่อยทำข้าวให้ฟรี Food prep เรามีมี food prep ฟฟี่ พี่ฟินชอบกินทุเรียนไหม ก็กินได้ ก็ ก็ ก็ถ้าอยากกินก็จะกิน หนูชอบกินไหม หนูชอบกินอะไรอะแม่
หึ หนูอะเหรอ
ไม่รู้เนาะกินได้หมด
สุกี้จินดา
เฮ้ย พูดได้ไง พูดไม่ได้นะ แม่เขาไม่ได้จ่าย โฆษณาให้ไม่ได้แล้วตอนนี้ คุณโอเคไหมที่นิ้วแห้ง มันก็ เห็นไหมเนี่ย ทุกคนเห็นหรือเปล่า มันเป็นแบบเนี้ย นิ้วมันก็ ก็พยายามทา เขาเรียกว่าอะไรอะ มอยเจอไรเซอร์ มันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย เนี่ย มองไม่เห็นเลย แน่เลย มันเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย
ทำไมเนี่ยเสื้อผ้าเราเยอะแยะแต่เวลาจะไปไหนมันไม่มี
เข้าใจยัง
เข้าใจยัง
ก็บอกแล้วว่าแม่ไม่มีเสื้อผ้าใส่แต่เสื้อผ้าเต็ม แม่ไม่มีเสื้อผ้าใส่แต่เสื้อผ้าเต็ม ไม่รู้จะใส่อะไรดีแต่เสื้อผ้าเต็ม เต็ม เต็มตู้เสื้อผ้าเลยแม่ไม่มีอะไรจะใส่อ่ะ คิดชุดไม่ออกแต่เสื้อผ้าเต็มราวแล้วนะ แต่คิดชุดไม่ออกอะ ลืมไปแล้วมีความสุขแค่ไหน ถ้าพี่ฟินอ่านเม้นจะเป็นหมามีหนึ่งเดือน <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าแค่อยากจะขอเก็บ Now I'm not perfect when I let you go. Get my hello is waiting. ทุกคนเลิกงานกันยังคะ ตอนนี้มันยังเป็นช่วงที่แบบต้องไปโรงเรียนปะ น้องๆ Time to perfect way I let you go. In my life, hello is waiting here. ร้องทำไมพัฟฟี่
มันเป็นหมาที่แบบว่า ได้ยินเสียงกุญแจไม่ได้
อยากออกไปข้างนอกเหรอ เดี๋ยวพิมเดี๋ยวพิมเดี๋ยวพิมพาไปเดินเล่นก็ได้ไม่เป็นไรหรอก หนูไม่ต้องงองแงขนาดนั้นหรอกฟี่จะบอกให้ เดี๋ยวอีกแป๊บไปละค่ะ เพราะว่าเห็นทุกคนปั่นเทรนปะ งานน้องจะได้แบบ ทำอะไรทีละอย่าง Versace on the floor. ไม่มีอะไรเลย ก็แค่แบบทุกคนบอกว่าฟรีนหายไปไหนอยากเติมฟรีนอะไรอย่างเงี้ยอยากเห็นหน้า ก็มาไลฟ์แป๊บเดียว
มันอยู่ข้างหน้าหรืออยู่ข้างหลัง ถูกแล้วใช่ไหม
ซิปอยู่ข้างหลัง
คือไหม ไม่คือ
ลองเอาเสื้อใส่กางเกงให้ดูนะ Not bad หมายถึง ลองเอาใส่ให้ดูอีกที ไม่เห็นค่ะ ไม่แต่ว่ามันเป็นดำคนละเฉดอะแม่ ใส่ ลองใส่เสื้อยืดตัวใหญ่ๆ โค้งๆ แบบให้มันปิด อืม ปิดมาเลยอะ มันต้องเป็นสีดำเฉดเดียวกันอะมันถึงจะแบบแมทกว่า เราต้องมีเทสในการแต่งตัวนะคะทุกคน <laughs> เรื่องแต่งตัวคือเรื่องใหญ่ ถูกต้อง วิญญาณยังไม่ออกจากทันเดอร์โดมเลยค่ะ
ทูได้ปะ
<laughs> ออก
เอ๊ะนาทีทูได้ปะ
ออกมาก่อนจ้า ไหนแม่
นาทีทู
นี่ไง เสื้อใหม่เนี่ย ก็ใส่ได้
นะ
อยู่ในกล่อง
มีไซส์เดียวเหรอ
มีสองไซส์ ก็ใหญ่ยังไหนดูดิ
ไซส์คุ้มเลย
อืม อ๋อหรือหรือหรือไม่อยากเรียบร้อยหน่อยก็ใส่ข้างในก็ได้ค่ะ แต่มันเป็นสีดำที่แบบโอเคอะแบบเฉดเดียวกัน ลองดูดิ
ต้องรีดไหม
ไหนหันมาดู นิดนึงรีดหน่อย
ไว้ใส่วันหลังก็ได้นะ
เอา เอ้ย อะไรวะ
ไปแล้ว
ฟี่เดี๋ยวพี่ลงฟี่ เดี๋ยวพี่ไปไปไปลงไปเดินเล่น ไม่ต้องไม่ต้องอยากตามแม่ขนาดนั้นหรอก เดี๋ยวพี่พาไปเล่น
อะไรกับรองเท้าเซราฟิ
ปุ๊บปุย ฝนจะตกนะแม่รีบไปไหม เดี๋ยวขับรถแล้วเดี๋ยวไม่นี้อีก เฮ้ยคอกกี้คอกกี้เหมือนนโปะ เธอไลฟ์เล่นกีตาร์มั่งสิ <laughs> เดี๋ยวเล่นได้แบบเยอะๆเยอะๆแล้วเดี๋ยวมาเล่นให้ฟัง พี่ <laughs> น้ำมาถึงแล้วคุณแม่ ลูกค้าครับผมถึงแล้วครับ อ่ะแม่ อะไรนะ
หนูไปเอาเองได้ปะ
ได้ ให้เขาวางไว้ กินข้าวยังคะ กิน กินข้าวกลางวันไปแล้วค่ะ เดี๋ยวไปแล้วนะทุกคน ไว้เจอกันใหม่ค่ะ เดี๋ยวว่างๆมาไลฟ์ บ๊ายบายนะคะ อันยัง Love you ค่ะ บ๊ายบาย Have a good, good day, good night, good evening, like that. <laughs> Bye bye. See you, see you. เจอกัน อันยอง Love you more. Love you, love you.